เป็นยังไงพี่ ได้ครับถึงไหมครับได้ไหมครับ เอาเลยพี่ยังไงครับ
พุทธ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 
โอ้ย
จะเอาให้บาทเลย
โอ้ตายกินเลยมาแล้วเบ็ด เออได้แล้วเขาเล่นตีแล้วนั่น
เขาให้ตอนนี้ก็ให้ตอนเกี่ยวมาเนี่ย
เอ้ย
เกี่ยวมาเนี่ย เบ็ดปลอมเบ็ดปลอม
อ่าของแท้พี่น้องเอ้ย สุดกาฬสินธุ์สุดกาฬสินธุ์ สุดกาฬสินธุ์ครับผม โอ้โหย โอ้โหดูสักก่อนมันลากไปเลยพี่น้องมันลากไปเลยครับ เดี๋ยวพี่เอามาใกล้กันพี่มาใกล้ๆกันหน่อย โอ้โหมันลากไปเลยพี่ เกือบไม่ได้เมื่อกี้นี่
หากินง่ายแท้กันจะ
ดู
เดี๋ยวมันไปด้วย
โอ้โหดูตัวซะก่อนพี่น้องดูมือผม ไกลกันริบลับเลย
ได้อยู่เงินโล
โอ้โห
ได้เหรออาจารย์เตรียมนี่
โอ้โห จระเม็ดครับตัวใหญ่ๆเลย
สนใจสั่งได้ครับร้อยห้าสิบบาท
สนใจส่งได้ครับผม
โลละร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบาท
คู่จะ